ยินดีต้อนรับสู่ Thunder Rain Review ช่องของเราที่นำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยและการวิเคราะห์สเปคแบบละเอียดครบทุกมุมมอง วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2026 XPENG G6 Long Range RWD รถยนต์ไฟฟ้า SUV ทรงคูเป้ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาด ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเทคโนโลยีอัจฉริยะและระยะทางการขับขี่ที่ไกลขึ้นกว่าเดิม รุ่นนี้ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลอย่างแท้จริง 2026 XPENG G6 Long Range RWD มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัย เส้นสายตัวถังลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์บางเฉียบให้ภาพลักษณ์ล้ำอนาคต กระจังหน้าแบบปิดสไตล์รถไฟฟ้าแท้ มือจับประตูแบบซ่อนช่วยลดแรงต้านอากาศ และล้ออัลลอยขนาดใหญ่เสริมความสปอร์ต ด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบ light bar พาดยาวเต็มความกว้างรถสร้างเอกลักษณ์ที่ชัดเจนในยามค่ำคืน ภายในห้องโดยสารเน้นความเรียบหรูแบบมินิมอล มาพร้อมหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบอินโฟเทนเมนต์เต็มรูปแบบ หน้าปัดดิจิทัลคมชัดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศในบางรุ่นพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางทั้งตอนหน้าและตอนหลัง หลังคากระจกพาโนรามาช่วยเพิ่มความโปร่งสบาย ระบบไฟ ambient light ปรับสีได้เพิ่มบรรยากาศระดับพรีเมียม ในด้านสมรรถนะรุ่น Long Range RWD ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลัง ให้การตอบสนองที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง อัตราเร่งทันใจเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไฮเวย์ แบตเตอรี่ความจุสูงรองรับระยะทางวิ่งได้ไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ระบบชาร์จเร็วช่วยลดเวลาในการเติมพลังงาน รองรับทั้งการชาร์จ AC และ DC เพื่อความสะดวกสูงสุด เทคโนโลยีความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นสำคัญ มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติกล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบทิศทางเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ จุดแข็งของ 2026 XPENG G6 Long Range RWD คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์เทคโนโลยีและระยะทางการขับขี่ที่คุ้มค่า เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถไฟฟ้าสไตล์สปอร์ตแต่ยังคงความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ระบบซอฟต์แวร์อัปเดตแบบ OTA ช่วยให้รถทันสมัยอยู่เสมอรองรับฟังก์ชันใหม่ๆในอนาคตโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการบ่อยครั้ง โดยรวมแล้วรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า SUV ปี 2026 ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่ดีเทคโนโลยีครบครันและความคุ้มค่าในระยะยาวหากคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าที่วิ่งไกล ดีไซน์สวยและขับขี่สนุก 2026 XPENG G6 Long Range RWD คือรุ่นที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบรีวิวแบบละเอียดครบทุกมุมมอง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปรถรุ่นใหม่จาก Thunder Reign Review แล้วพบกันในวิดีโอถัดไป ยินดีต้อนรับสู่ Thunder Rain Review ช่องของเราที่นำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยและการวิเคราะห์สเปคแบบละเอียดครบทุกมุมมอง วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2026 XPENG G6 Long Range RWD รถยนต์ไฟฟ้า SUV ทรงคูเป้ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาด ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเทคโนโลยีอัจฉริยะและระยะทางการขับขี่ที่ไกลขึ้นกว่าเดิม รุ่นนี้ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลอย่างแท้จริง 2026 XPENG G6 Long Range RWD มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัย เส้นสายตัวถังลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์บางเฉียบให้ภาพลักษณ์ล้ำอนาคต กระจังหน้าแบบปิดสไตล์รถไฟฟ้าแท้ มือจับประตูแบบซ่อนช่วยลดแรงต้านอากาศ และล้ออัลลอยขนาดใหญ่เสริมความสปอร์ต ด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบ light bar พาดยาวเต็มความกว้างรถสร้างเอกลักษณ์ที่ชัดเจนในยามค่ำคืน ภายในห้องโดยสารเน้นความเรียบหรูแบบมินิมอล มาพร้อมหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบอินโฟเทนเมนต์เต็มรูปแบบ หน้าปัดดิจิทัลคมชัดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศในบางรุ่นพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางทั้งตอนหน้าและตอนหลัง หลังคากระจกพาโนรามาช่วยเพิ่มความโปร่งสบาย ระบบไฟ ambient light ปรับสีได้เพิ่มบรรยากาศระดับพรีเมียม ในด้านสมรรถนะรุ่น Long Range RWD ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลัง ให้การตอบสนองที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง อัตราเร่งทันใจเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไฮเวย์ แบตเตอรี่ความจุสูงรองรับระยะทางวิ่งได้ไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ระบบชาร์จเร็วช่วยลดเวลาในการเติมพลังงาน รองรับทั้งการชาร์จ AC และ DC เพื่อความสะดวกสูงสุด เทคโนโลยีความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นสำคัญ มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติกล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบทิศทางเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ จุดแข็งของ 2026 XPENG G6 Long Range RWD คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์เทคโนโลยีและระยะทางการขับขี่ที่คุ้มค่า เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถไฟฟ้าสไตล์สปอร์ตแต่ยังคงความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ระบบซอฟต์แวร์อัปเดตแบบ OTA ช่วยให้รถทันสมัยอยู่เสมอรองรับฟังก์ชันใหม่ๆในอนาคตโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการบ่อยครั้ง โดยรวมแล้วรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า SUV ปี 2026 ด้วย